เพชรดำเป็นเพชรแท้ไหม วันนี้อาจารย์เองก็มาให้ข้อข้องใจนะครับ ก็จะมี ผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะฮะก็หญิงสาวคนหนึ่งแสนสวยด้วยนะฮะทักมาถามบอกว่าโอ้ยอยากได้มากเลยเพชรสีดำก็เลยมีพ่อค้านะครับไปนำเสนอ แต่ทีนี้มันดำดำมากจนเลยต้องสงสัยว่าเอ๊ะเพชรสีดำเป็นเพชรแท้ไหมนะฮะตอบเลยครับว่าเพชรสีดำนะเป็นเพชรแท้นะครับ ให้ถ้าเป็นภาษาวิชาการก็เรียกว่า black diamond แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะเพชรสีดำกับนิลเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเราดูไม่เป็นฮะเราก็สอบถามกับผู้ที่ขายให้ชัดเจนนะ ความแข็งของเพชรสีดำนะครับ ก็อยู่ในระดับความแข็งอยู่ในระดับ 10นะฮะเช่นเดียวกับสีขาว ส่วนราคานะครับ ส่วนเพชรสีขาวเนี่ยน้ำประมาณ 95 ขึ้นไปก็จะหลักแสนนะตามใบ cer นะครับ ส่วนถ้า เพชรดำนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณหลักหมื่น อันนี้อยู่ที่ขนาดของเพชรแล้วก็อยู่ที่ความสวยแล้ว cutting ของเพชรด้วยนะครับ